พี่พรคู่รักต่างวัยศัลยกรรมทุบหน้า สยบคำบูลลี่คบแฟนเด็กอายุห่างกัน สี่สิบเอ็ด ปี ก่อนอื่นต้องบอกว่าสวยปังฉุดไม่อยู่เมื่อล่าสุดพี่พรคู่รักต่างวัยศัลยกรรมทุบหน้าใหม่ สยบคำบูลลี่หลังคบแฟนเด็กอายุห่างกัน สี่สิบเอ็ด ปี เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียล เมื่อโลกออนไลน์นั้นได้แชร์เรื่องราวของคู่รักต่างวัยที่กำลังโด่งดังใน ติ๊กต็อก โดยมีชื่อว่าน้องเวฟ ชายหนุ่มอายุ สิบเจ็ด ปี และพี่พรฝ่ายหญิงอายุ ห้าสิบแปด ปี โดยคู่รักคู่นี้กำลังเป็นที่พูดถึงในโซเชียลต่อเนื่อง มีอายุห่างกันถึง สี่สิบเอ็ด ปีทีเดียว และปัจจุบันน้องเวฟ พี่พรก็ได้คบหาดูใจกันมาได้ สิบเอ็ด เดือนแล้ว โดยหลังจากทั้งคู่เปิดตัวนั้นก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมบ้างและถูกชื่นชมในความรักที่น่าอบอุ่น ในขณะที่อีกฝ่ายวิจารณ์ว่าอายุห่างกันเกินไปอาจคบกันได้ไม่ยืดยาว โดยเวลาต่อมาน้องเวฟกับพี่พรก็ได้เปิดใจว่าทั้งคู่นั้นคบรักกันในแอปพลิเคชัน ติ๊กต็อก เพราะก่อนหน้านี้พี่พรได้ไลฟ์สดขายชาสมุนไพรและสบู่จากนั้นตนเองเลื่อนมาเข้ามาชม แล้วเกิดความประทับใจเนื่องจากชอบคำพูดของพี่พร และมองว่าพี่พรเป็นคนใจเย็น จากนั้นก็เริ่มติดต่อเข้ามาแสดงความคิดเห็น หยอดมุกหวานๆ หลังจากนั้นน้องเวฟไม่ได้ถอดใจปรึกษาพ่อซึ่งพ่อสนับสนุนให้กำลังใจและคอยเฝ้าถามไถ่สารทุกข์สุขดิบพี่พร และได้คุยกันตลอด จนกระทั่งเดือนพฤษภาคม หกสี่ พี่พรได้ตัดสินใจคบหาดูใจกับน้องเวฟ และล่าสุดต้องบอกเป็นที่ฮือฮาอีกครั้งเมื่อพี่พรคู่รักต่างวัยศัลยกรรมทุบหน้าใหม่โดยทำจมูกสยบคำบูลลี่หลังคบแฟนเด็กน้องเวฟอายุห่างกัน สี่สิบเอ็ด ปีโดยงานนี้ด้านประจักษ์ชัยไหทองคำทำการเผยภาพพี่พรน้องเวฟขณะอยู่กับตนเองที่คลินิก และได้ระบุข้อความว่าแม่ปองเซ็นสัญญาแสดงนำหนังใหญ่ และได้พาเด็กสร้างโอลิฟโตเกียว โนบา และคู่รักต่างวัยมาปรับโครงหน้าโครงสร้างหน้าใหม่ ขอบพระคุณหมอแพรวและบอสลุ่งแห่งวีแคร์คลินิกพัทยาดูแลความงาม ลูกๆไหทองคำทุกๆโปรเจกต์ ให้เพลงก็ต้องทำต่อยอดให้เน็ตไอดอลดาวติ๊กต็อก ก็ต้องสร้าง Go to เพชรบุรีบ้านหมอปลาโกบอย กระแสต่อยอดด้วยคนเคมีเดียวกัน โอลิฟโตเกียว โนบาคู่รักต่างวัย แอนสาว เสียเส้น แฮชแท็กทัวร์แล้วคนจะเชื่อ แฮชแท็กปลาใหญ่ แพ้ปลาไว แฮชแท็กไหทองคำ อีกทั้งหลังจากศัลยกรรมน้องเวฟก็ยังคอยดูแลไม่ห่างพร้อมเผยว่าแฟนของเขานั้นทำจมูกจริง ซึ่งจะเดินทางไปตัดไหมวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้อีกด้วย สุดท้ายทีมข่าวขอเป็นกำลังใจให้พี่พร สวยๆปังๆนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะคะ รักษาสุขภาพมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากบันเทิงไทย